ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตา
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะช่องนิดพาไปกับช่องลุงพานทองใจดีนะคะก็มีโอกาสได้มาพูดคุยเนื่องจากว่าเราเห็นว่า เนี่ยค่ะสนามเนี่ยจะอยู่ที่สนาม
ครับ
ที่สวนกัลปพฤกษ์สวนร่มเกล้า
สวนร่มเกล้ากาลพฤกษ์
สวนร่มเกล้ากัลปพฤกษ์ครับ
ค่ะ เราก็เห็นอยู่บ่อยๆ
ครับ
ทีนี้ก็มีความสนใจอยากจะเข้ามาดูมาสัมผัสแล้วก็เลยอยากจะรบกวนอาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังด้วยค่ะว่ากีฬาชนิดนี้นะคะเป็นกีฬาของ ไทยเราหรือว่ามาจากไหนเหมาะกับใครอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ กีฬานี้เนี่ยจริงๆแล้วคนที่คิดขึ้นมาก็คือชาวไต้หวันนะฮะที่ประเทศไต้หวัน
ค่ะ
ผมก็จำ
มิสเตอร์วัง
สมัยที่เริ่มคิดใหม่ๆได้นะเข้าใจว่าน่าจะสัก30 ปีได้ไหม
ครับ
อืมค่ะ
นะฮะ ทีนี้หลักของกีฬานี้ก็คือว่าใช้ลูกบอลที่ทำด้วยไม้
อืม
นะฮะ ตีให้เข้าประตู แล้วก็ใครตีน้อยครั้งเข้าที่สุดก็ได้คะแนนดีกว่าเพื่อนเหมือนกับกอล์ฟเลย
เข้า อ๋อต้องไปเข้าที่หลุมหรือว่าเข้าที่สนาม
หลักการ ก็เริ่มต้นมาเหมือนกันนะฮะเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นของแต่ละสนามย่อยๆเนี่ยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
เขาเรียกเกตประตู
เรามี12เกต
อ๋อค่ะ
พื้นฐานเนี่ยนะเหมือนกับกอล์ฟที่มี9 หลุม
อ๋อเข้าผ่า
สนามหนึ่งมี12 เกต
นะฮะ ครับ
อืมค่ะ
12 เกต ก็มีการเริ่ม
และสนามหนึ่งมี48พา
อืม
ยาวไม่เท่ากัน
ยาวไม่เท่ากัน
อ๋อค่ะ
นะเพราะฉะนั้นสนามที่ยาวยากๆก็ตีหลายครั้งกว่าที่จะเข้านะฮะก็เรียกพาเหมือนกับกอล์ฟนะฮะเช่นพา3ก็คือว่า
อ๋อ อ๋อค่ะ
ตี3ครั้งควรจะเข้า
อืม
ถ้าตีมากกว่านั้นก็ over par
อ๋อค่ะ
น้อยครั้งกว่าก็เป็น under par เหมือนกอล์ฟนะครับ
อืมค่ะ
อืมครับ
ทีนี้จุดเริ่มต้นที่มาใช้ที่นี่ก็เพราะว่า ในมหาวิทยาลัยเนี่ย ค่าการเกษียณแล้วเนี่ยเขาส่งเสริมให้รวมตัวกันเป็นชมรม
อืม
เมื่อก่อนเรียกว่าชมรมผู้สูงอายุนะฮะ <coughs> ตอนหลังเนี่ย
ก็แต่กำลังน่ารัก
เราก็เปลี่ยนชื่อชมรมเนี่ยเป็นชมรมบุคลากรอาวุโส นะฮะ
อืม
แล้วก็เรามีท่านที่ปรึกษาคือคุณหมอสมพรโพธินาม อดีตอธิการบดี
ครับ
นะฮะ ท่านก็เล่นกีฬานี้อยู่ก่อนนะฮะและนี่พอท่านที่เป็นที่ปรึกษาชมรมท่านก็เลยแนะนำว่าชมรมน่าจะมาส่งเสริมกีฬานี้กัน
ครับ
เพราะว่าเป็นกีฬาที่ เล่นได้คนทุกวัยเล่นได้ นะฮะแม้กระทั่งคนอายุมากก็ไม่ต้องใช้แรงมากเหมือนกอล์ฟนะ
ครับ
ก็น่าจะเป็นเรื่องดีที่ว่าส่งเสริมให้เล่นกัน
ครับ
เราก็เลยขออนุญาตมหาวิทยาลัยเนี่ยทำ สนาม
อืม
wood ball ขึ้น
อืม
ครับ
ค่ะ
เดิมเนี่ยคิดจะทำที่สวนป่าพยอมที่ข้างศูนย์ประชุม
อ๋อครับ
นะฮะแต่ตอนหลังมหาลัยเห็นว่าที่นี่น่าจะเหมาะสมกว่านะฮะซึ่งเราก็เห็นด้วยแล้วก็พอมาดูที่ทางเนี่ย ทำ layout เนี่ย มันได้ค่อนข้างสมบูรณ์มาก
ครับผม
นะครับ ถ้าสนามที่นี่เล่นกันได้ดีเนี่ย มันก็สะดวกกับคนทั่วไปแล้วก็ มาเล่นเวลาไหนก็ได้เนื่องจากว่ามันมีร่มไม้
อืมครับผม
ใหญ่เยอะ เทียบกับหลายสนามส่วนมากเป็นตากแดดนะ
ครับครับ
เช่นที่บ้านแลนด์เฮาส์อะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
ก็เลย ส่งเสริมกันที่นี่
ครับ
นะฮะ นี้ นอกจากมีขาประจำอยู่จำนวนหนึ่งจากนั้นเราก็มีการจัดแข่งขันประจำเดือน
อืม
นะเราเรียกแข่งสะสมคะแนน
ครับ
ตลอดปีเลยนะทุกเดือนแต่ว่า
อืม
ครั้งแรกที่จัดเนี่ยก็คือเลือกเอา9ครั้ง
ครับ
มารวมกันดูว่าใครได้คะแนนสะสมดีที่สุด
ครับผม
ก็แจกรางวัลกันไป
อืม
นะฮะ
ตอนนี้มีสมาชิกเยอะไหมครับ
ตอนนี้
ที่ใน
สมาชิกของสนามเนี่ยนะ
ครับ
ก็จะมีขาประจำส่วนหนึ่งที่เขาเล่นประจำอยู่ที่แลนด์เฮาส์ เมื่อมีที่นี่เขาก็สลับมาเล่นที่นี่
อืม ครับ
จำนวนหนึ่งสัก 2-3 วันต่ออาทิตย์เลยนะฮะ
ครับ อืม
ส่วนในมหาลัยนี่ยังมีไม่เยอะ
ยังมีไม่เยอะ
ของนักศึกษาก็ยังไม่มีชมรมด้านนี้นะฮะ
อ๋อครับ เรานี่ก็คือเข้ามาในชมรมเราเนี่ยก็คือฟรีใช่ไหมครับหรือต้อง
อืม
ใช่ใช่ไม่ชวนกันมาเล่นได้เลยนะฮะส่งเสริมให้เล่น
มีเสียค่าอะไรไหม อ๋อครับ ฟรีนะครับมาได้เลยนะครับ
ครับครับ
มาเรียนรู้ที่นี่
ส่วนใครที่สนใจและยังไม่มีอุปกรณ์ทางชมรมเนี่ย
ครับ ครับ
มีสำรองอยู่จำนวนหนึ่งให้ยืมเล่น
มีให้ยืมฟรีนะครับ
ครับให้ยืม
อ๋อมีอุปกรณ์ให้
ใช่
แล้ว
ด้วย
ใช่
แล้วสอนให้ฟรีด้วยใช่ไหมครับเริ่มแรก
ได้ครับครับ
ได้ได้
สอนให้ฟรีนะครับเพื่อนๆที่นี่เลยนะครับ
ครับ อุปกรณ์ก็คือแค่มีแค่ไม้ตีกับลูกบอล
มีไม้ตีกับลูกบอลแล้วก็มีคน
ครับ
train หน่อยเนาะใช่ไหมครับ
ได้ใช่ ก็เล่นกันไปแนะนำกันไปอย่างเงี้ยนะฮะ
เป็นกีฬาที่ฝึกความแม่นยำหรือเปล่าใช่ครับ
อืม
อ๋อ
เวลาเราตีเนี่ย
ฝึกหลายอย่างนะ
โอ้สมาธิทั้งสมาธิ
แรงด้วยสมาธิ
ฝึกตั้งแต่แรกเนี่ยว่า
ทั้งอะไรเยอะเลยครับ
อืม
กำหนดทิศทางน้ำหนักให้มันพอดีว่าไปถึงไหนนะฮะ
ครับ ครับ อืม
พอมาถึงจะยิงลูกก็ต้อง
คือ อ่ะ
กำหนดทิศทางแล้วก็มีสมาธิ
ครับ ครับ
นะฮะฝึกสมาธิที่จะให้มันเข้า
ฝึกสมาธิอ๋อ
อืม
โกงนะครับ
อืม
แล้วก็รู้จักกติกาต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็เป็นการฝึก
อืม
ทักษะทางด้านกีฬานะฮะ
ครับ
รู้จักวิธีที่จะ อะไรอะ ทำตามกติกากันตาม
ครับครับ
มันมีกติกา
มาตรฐานกีฬาทั่วๆไปนะฮะ
ครับผม
อืม
กีฬานี้ก็มีแข่งระดับชาตินะฮะ
ต้อง
อืมครับ
อ๋อ
วันก่อนที่เขาแข่งกีฬา ผู้สูงอายุที่สงขลาใช่ไหม ช่วงที่เราแข่งประจำเดือนเนี่ยนะเราก็ชวนผู้เล่นที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยมาร่วมด้วยนะชัยภูมิกาฬสินธุ์สารคามอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับผม ครับ
เขาก็มากันตัวหนึ่งแล้วมาแล้วก็ชอบ
อืม ครับ
สนามเราเนี่ยหนึ่งร่มเงาดี
ครับ
สองก็คือมีลูกเล่น
ครับอืม
นะฮะหลายแบบ นะมีทั้งดินทั้งหญ้าทั้งทราย
มีทั้งยินทั้งหญ้าทั้งทราย
มีใบไม้
ครับ
<laughs> นะฮะ
เป็นความท้าทายใช่ไหมครับอาจารย์ท้าทายเนาะ
ครับครับก็เล่นแล้วสนุกนะได้ลุ้นได้ใช่ใช่
ไม่ใช่เรียบอย่างเดียวใช่ไหมครับอืม
เพราะบางที่เนี่ยก็ใช้สนามฟุตบอลแล้วก็เชื่อมไปถึงมันก็เรียบหมด
หลุมหนึ่งนี่อยู่ตรงไหนครับอาจารย์
อันหนึ่งอันโน้นทางโน้นนะ
อ๋อหนึ่งอันนู้นเนาะ
ครับ
แล้วก็วนไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
เราก็จัดทำให้มันโ
ครับ สอง
อ๋อ
ฟลว์ฮะ
มีป้ายบอกอยู่ใช่
มี
บอกฮะ
ไหมครับมีป้ายบอกนะครับเพื่อนๆ
บอกครับ
ไม่ต้องย้อนไปย้อนมานะโฟลว์
ก็จะเดินนู่น 12นี่ก็คงอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
นี่เนี่ย 12เนี่ยฮะ
12 นี่ฮะ
อ๋อ 12นี่วนมานี่อ๋อครับ
ก็ไปจบตรงโน้นเลยที่พักเลยแหละนะฮะ
อันนี้เกรด10ที่เรายืนอยู่เกรด
เกรด 10 เราอยู่เกรด 10
10 แล้วก็ 11
10 เกรด10 11 อยู่นี่
ทุกอันก็จะมีตัวนี้เขาเรียกอะไรนะครับตัวเนี้ย
ประตูครับ
ประตูเนาะประตู
ประตูเก ต
ค่ะ
กีฬาชนิดนี้เนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างนะในการส่งเสริมสุขภาพ โดยเฉพาะสุขภาพกาย แทนที่ คนสูงอายุเนี่ยปกติก็จะไปเดินเล่นอย่างเดียวนะ
ครับ
อันนี้เดินไปด้วยได้เล่นไปด้วยนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นได้ออกกำลังกายได้เคลื่อนไหวร่างกาย สองก็คือฝึกสมาธิในการที่จะเล็งเป้านะและก็ตีลูกเพื่อให้มันเข้าประตู
อืม ครับ ครับ
ได้ดีนะฮะอันนี้ก็มันต้องใช้สมาธินะฮะใจร้อนอะไรไม่ได้นะฮะ
อืมค่ะ
คนที่ใจร้อนมาว่าฝึกอันนี้ก็ใจเย็นขึ้นเยอะเลยนะ
อืม
สองก็คือได้เพื่อนนะฮะที่มาเล่นด้วยกัน
ใช่ครับผม
นะ อันนี้ก็ได้ความเพลิดเพลินได้เพื่อนได้ฝึกกำลังกายและกำลังจิตนะครับก็คิดว่ามีประโยชน์หลายอย่าง
อืม
นะฮะ
ค่ะ ก็ดีเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นด้วยนะพี่พานะ
วันหลังเชิญเลยนะ
อืม
เนี่ย
มาตีตีตี
ผมเนี่ยจะมาประมาณ 4:30
ครับผม
อ๋อค่ะ
นะแต่บางคนเขา
แต่บางคนก็มากันประมาณ 10 โมงเช้า
มาแต่เที่ยงก็มีมา
อืมครับ
อ๋อค่ะ
เล่นไปก็กินข้าวเที่ยงแล้วก็เล่นต่ออีกหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
คือกีฬาเนี่ยคือเริ่มแรก กีฬานี้ของ เป็นของประเทศไต้หวัน เริ่มแรกเลยนะเกิดที่จังหวัดขอนแก่น
อืม
โดยดร.แพทย์
ครับ
ท่านพัฒนชาติสมัยท่านเป็นผอ.โรงเรียนกีฬา
อืม ครับ
เลยเอากีฬานี้เข้ามา
ครับ
นะครับเริ่มแรกจาก จังหวัดขอนแก่นเราเลย
อืม
แล้วตอนนี้ ชิงแชมป์โลกเนี่ยคนได้แชมป์โลกก็คือคนขอนแก่น
ครับผมโอ้ได้แชมป์โลกเลยนะ
ตอนนี้เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาไทยหญิง
อื
นะครับแล้วก็แชมป์ประเทศไทยก็คนขอนแก่น
ม
ครับโอเค
นะครับและกีฬานี้สร้างเหรียญทองให้จังหวัดขอนแก่นกีฬาแห่งชาติกีฬาเยาวชนแห่งชาติเยอะนะครับ
อืม อืม
นะฮะได้หลายเหรียญทอง
ครับ โอเค
นะครับ
ครับ
แล้วก็มีแข่งกีฬามหาวิทยาลัยโลก
ใช่
มหาวิทยาลัยอาเซียน นะครับและมีชิงแชมป์ประเทศไทย
อืม ครับ
นะครับนะ มีบรรจุอยู่ในนี้
เนี่ยเสียดายที่ว่าคนขอนแก่นยังเล่นกันไม่เยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นที่ วันที่ 19 ถึง 20 เดือนนี้นะฮะ
ครับ
เราก็จะจัดแข่งขันเป็น KKU Open นะฮะรับผู้เล่นจากทั่วประเทศมา
ครับผม ครับ
เรากล่าวว่าจะมีผู้เล่น 400 คนนะฮะประมาณวันละ
อืม
200 เพราะถ้าเล่น
ครับครับ
400 ทีเดียวมันแน่นไปนะฮะ
อืม
ก็วันที่ 19-20 นี้นะครับก็ฝากเชิญชวน
ครับ
ท่านที่สนใจถึงไม่ได้เล่นก็มาชมก็ได้นะฮะว่ากีฬานี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับเราก็จะได้เห็นผู้เล่น
มาชมเนาะอืม ครับ
ได้พูดคุยกันนะฮะผู้เล่นจากทั่วประเทศนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการอันหนึ่งที่จะ นอกจากเป็นการส่งเสริมกิจกรรมของมหาวิทยาลัยแล้ว ก็เป็นการ เผยแพร่กีฬาชนิดนี้นะฮะให้รู้จักกัน ไม่ใช่เฉพาะแต่ผู้สูงอายุนะฮะเราก็มีผู้เล่น
ครับ
กลุ่มที่ต่ำกว่า60ด้วย
ครับ
นะฮะมี3กลุ่มคือกลุ่มไม่เกิน60 เพราะฉะนั้นเยาวชนอะไรมาได้หมด 2 ก็คือระหว่าง
อืม
60 ถึง 70
ครับผม
3 ก็คือ 70 ขึ้นไป
ครับ
นะครับนี่3
มีน้องคนหนึงสมัครเข้ามาอายุ10 ขวบ
ครับ
จากมหาสารคาม
อ๋อ
ครับ
<laughs> ตีดีมากตีดีมากครับ
โอ้สมาธิเนาะ
ครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับข้อมูลที่ให้ทางช่องของนิพาไปและช่องลุงพานทองค่ะหลังจากนี้ก็คงจะ
อันนี้จะไปลง YouTube เรื่องไง
ใช่ค่ะ ก็จะเอาไปลงช่อง YouTube นะคะ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนด้วยค่ะเผื่อบางทีคนอาจจะยังไม่รู้นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ
ครับ
หลังจากนี้ก็อยากจะรบกวนพี่ต๊ะนะคะ
ให้สาธิตหน่อยเนาะสาธิต
ช่วย ช่วยพาเราไปชมของจริงค่ะ
ครับไป
แล้วก็มีผู้เล่นด้วยนะคะ
เอาเขตไหนดีตะ
เชิญครับเชิญครับ
ค่ะ
ตัดก่อน